สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงหนังสือเกมในยุค เก้าสิบ นะครับ หลายๆคนน่าจะคุ้นกับหนังสือยุคก่อนนะครับ ก็คือ Mega Game Max นะครับ แต่ว่าหนึ่งในหนังสือที่ออกมาในยุค เก้าสิบ นะครับ เราก็ผ่าน generation เยอะแยะเลยตั้งแต่ ฟามิคอม เกมบอย เมกาไดนะครับ ไล่มาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงยุค ซี ดี รอม นะครับ หนึ่งในนั้นนะครับก็คือ Special T ในชุดนะครับเขาจะมีอยู่แค่ เก้า เล่มนะครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่ออกไม่แน่ไม่นอนนะครับ เรียกได้ว่าตามอารมณ์ทีมงานเลยนะครับ ถ้าเขาพร้อมเขาก็ออก ถ้าเขาไม่พร้อมเขาก็ไม่ทำนะครับผม ในหนังสือ Special T นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดเล่มแรกกันนะครับ ในเล่มแรกนะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวหน้าปกนะครับ ก็น่าสนใจเลย เพราะว่ารวมจากเกมหลายๆเกม แล้วก็ออกในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ทีมงานชื่อ Valentine Family นะครับ แล้วก็มีโต้โผก็คือคุณชฎากรนะครับ ในส่วนของ Special T นะครับ ถ้าเราดูรูปแบบของหนังสือเขานะครับ ก็จะมีตัวโฆษณา โฆษณาน่าสนใจ เพราะว่าเราจะได้เห็นร้านเกมที่เราเคยอาจจะเคยใช้บริการเขาตอนเด็กๆนะครับ แล้วเราก็เปิดเข้ามาในเล่มนะครับ ได้เจอกับชื่อเกมในยุคร่วมสมัยกันนะครับ นี่คือสิ่งที่เรารู้สึกว่า เออ มันทำให้เรารู้สึกคิดถึงในยุคนั้นนะครับ เห็นชื่อทีมงานต่างๆนะครับ ผมในเล่มแรกของเขา รูปแบบของ Special T นะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบก็คงประมาณว่าเหมือนเพื่อนๆยุคก่อนนะครับ เราเล่นเกม Famicom หรือเกม Family บางทีมันมีพวก Password หรือบางทีมันมีไอเทมต่างๆ แล้วเราก็อยากจะจดเอาไว้ว่ามันใช้ทำอะไร สิ่งนั้นแหละครับผมที่เราจดในเศษกระดาษ จดในสมุด พอมันรวมๆกัน มันก็กลายเป็นหนังสือเกมที่เราเขียนด้วยมือของเราเอง Special T นะครับ เวลาเราซื้อมามันเป็นรูปแบบนั้นเลย แต่ว่ามันเจ๋งกว่าสูตรเกมที่เราเขียนเอง เพราะว่ามันเป็นการรวมสูตรเกมที่เรียกได้ว่าถ้าเราไปหาเกมเช่าเล่นที่ร้านเกม ในส่วนของ Special T มีแทบจะทุกๆเกมเลย เท่าที่ร้านเกมเขาพูดถึงกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นสูตร password ต่างๆ หรือว่าสูตรวิธีเล่นเกม หรือสูตรกดมือที่โด่งดัง ในเล่มเขามีหมดเลยนะครับ เพราะมันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นหนังสือเกมที่เรารู้สึกว่า อู้ อะไรเนี่ย อยู่ๆออกมาเล่มแรก มาจากไหนก็ไม่รู้ เราก็รู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็รอติดตามว่าเมื่อไหร่หน้าเล่มถัดๆไปเขาจะมา แล้วเขาก็ออกเล่มที่สองมานะครับ ในเล่มที่สองพอเขาออกมา สิ่งที่เราเจอเลยก็คือเขาเขียนคำโปรยว่าระวังของปลอม ทีมงานบอกเอาไว้นะครับว่ามีนักอ่านนะครับไปซื้อแล้วปรากฏว่าไปเจอข้างในเหมือนกันเปียบเลยกับเล่มหนึ่งนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็เลยมาเขียนคำเตือน สิ่งที่ผมชอบนะครับก็คือโฆษณาในในเล่มนะครับ เขาจะมีร้านเกมมีแผนที่แผนผังต่างๆนะครับทำให้เรานึกถึงบรรยากาศของย่านที่เราเคยเดินกันนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เคยเดินย่านร้านเกมต่างๆนะครับ เราก็จะคุ้นเคยกับแผนผังพวกนี้นะครับ พอเราเปิด Special T มาเล่มที่สองนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังต่อก็คือ แน่นอนนะครับนักอ่านอยากจะได้สูตรเกมเยอะๆ อยากจะได้สูตรเกมที่ไม่ซ้ำกับเล่มที่แล้ว อยากจะได้สูตรเกมที่ว่าถ้าเพื่อนที่โรงเรียนเขาบอกว่ามันมีสูตรแบบนี้ หรือคนในร้านเกมพูดว่ามันมีสูตรอย่างนี้นะ แล้วเราไม่รู้หนังสือเกมมันจะต้องบอกเราได้นะครับ เพราะว่ายุคนั้นมันไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็คาดหวังสูงมากๆ ทีนี้พอวันหนึ่งเรากลับมาอ่านย้อนหลังไปนะครับ หลายๆสิบปีแล้ว พอเรากลับมาอ่านหนังสือเกมพวกนี้เราก็ทึ่งกับทีมงานว่าโอ้ถ้าเขาจะทำในหนังสือในยุคที่อินเทอร์เน็ตยังไม่ได้ง่ายแบบทุกวันนี้ เขาจะต้องหาข้อมูลได้เยอะมากๆเลยนะครับ ไหนจะต้องรวบรวมสูตรจากนักอ่านแต่ละคน ไหนจะต้องมานั่งเรียบเรียงว่าสูตรนี้เอาไปแล้วหรือยัง หรือว่าการจัดระเบียบเพื่อให้เราสามารถค้นหาได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นการทำแบบนี้ไม่ง่ายเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาพอเราเปิดมาปุ๊บเราก็รู้สึกเลยว่าเออหนังสือเขามีความตั้งใจในยุคนั้นเลยนะครับผม นี่ก็เลยกลายเป็นว่าผมเชื่อนะครับว่า ถึงจุดหนึ่งนะครับ มันก็เลยกลายเป็นหลายๆคนก็เลยรู้สึกว่าเออ Special T เป็นหนังสือที่ดีนะครับ แล้วนี่นะครับผมมันก็เลยเป็นรากฐานที่ทำให้ตัวทีมงานก็ตอนหลังเขาก็เปิดหนังสือรายเดือนขึ้นมาด้วยก็คือทมโบที่เรารู้จักหรือว่าเจ้าตัวแมงปอนะครับ เป็นหนังสือเกมรายเดือนนะครับ อีกฉบับหนึ่งที่เราน่าจะเคยคุ้นคุ้นหูคุ้นตากันนะครับ ไล่เรียงมาตั้งแต่ยุคของพวกเมกาเกมแม็กแล้วก็ทมโบนะครับผมอันนั้นก็คือทีมงานเดียวกันเลยที่ทำ Special T ร้านเกมนะครับ ร้านเกมพวกนี้เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเคยเป็นลูกค้าเข้ามาก่อนตอนเราเด็กๆเนาะนะครับ ก็ดูแล้วก็คิดถึงนะครับ ทีนี้พอเข้าสู่เล่มที่สาม แน่นอนนะครับว่าพอถึงเล่มที่สามปุ๊บ ชื่อเสียงต่างๆก็เข้ามานะครับ ตัวทีมงานของเขานะครับ ก็เลยพัฒนาหนังสือนะครับ มีทั้งของแถมในเล่มนะครับ มีโปสการ์ด มีสติ๊กเกอร์ให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือร้านเกมเราก็มาดูแผนที่กันนะครับ สังเกตว่าเราก็จะเห็นแผนที่สะพานเหล็ก เห็นแล้วคิดถึงเลยนะครับ เมอร์รี่คิงที่ทุกวันนี้กลายเป็นห้างเมกาพลาซ่าไปแล้ว สะพานเหล็กที่ทุกวันนี้ไม่มีแล้วนะครับ ในยุคนั้นสะพานเหล็กยังขายปลาอยู่เลยนะครับ มีทั้งขายปลาขายเกม ทีนี้พอเข้าสู่ยุคของ Super Famicom ที่ภาพสวยมากๆนะครับ ทีมงานเขาก็ลงข้อมูลของ Final Fantasy ภาคสี่นะครับเพราะฉะนั้นสังเกตว่าตัว Final Fantasy นะครับเป็นภาษาญี่ปุ่น แต่เด็กไทยในยุคนั้นเราก็สามารถเล่นเกมที่อ่านไม่ออก แล้วเราก็เล่นกันจนจบเกมได้เลยนะครับผม มันไม่ว่าจะเป็นพวก Final Fantasy Dragon Quest นะครับ สังเกตว่า เราสามารถเล่นได้จนจบเลยนะครับ น่าทึ่งมากๆนะครับเด็กยุคนั้น สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจเลยคือไอ้เจ้าตลับ Famicom หรือ Family เมื่อก่อนเราเดินแลกเกมกัน เราเรียกหน่วยเป็น K แต่พอตอนนี้มันกลายเป็นหน่วย Meg หน่วย M นะครับ ทีมงานเขาก็มาอธิบายว่ามันมีการเพิ่มขึ้นของเรื่องกราฟิกเป็นอย่างไร เห็นไหมครับ ในยุคสมัยที่พอเราย้อนกลับไปเราก็จะเห็นเลยว่าการที่เขาก้าวมาถึงยุคพิกเซลที่ละเอียดขึ้น เราจะทึ่งเลยว่าโอ้เขาสามารถเล่าเรื่องในเกมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของคนสร้างเกมนะครับ รวมถึงทีมงานที่นำเสนอนะครับ มันก็มีวิวัฒนาการ มันก็มีพัฒนาไปนะครับ สิ่งที่เราเห็นเลยก็คือเวลาเราหยิบหนังสือเกมเก่าๆมา เราก็จะรู้สึกว่าทึ่งมากๆเลยนะครับ อย่างตัวนี้เป็นสูตรโกเอมอนในซูเปอร์ฟามิคอมนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดเราพิมพ์ตัวหนังสือผิดสักนิดหนึ่งต้องเล่นใหม่เลยนะครับผมมันตลับเกมยุคนั้นจะสังเกตว่านอกจากจะสูตรกดมือแล้วก็จะมีสูตร password ด้วย ตัวนี้เป็นทนบุนะครับเล่มแรกเลยของทีมงานเขานะครับผมงั้นใครที่มีเล่มนี้อยู่นะครับเป็นของหายากเล่มหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะครับทีมงานเขาก็อ้างว่า Special T เล่มหนึ่งเล่มปกแดงนะครับขายหมดแล้วนะครับหมดสต็อกแล้วแสดงว่าขายดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับผมพอเราเริ่มเห็นวิวัฒนาการของทั้งในส่วนของเกมที่พัฒนาขึ้นแล้วก็ในส่วนของหนังสือเกมนะครับพอเข้าสู่ยุคของเล่มนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าทางทีมงานเขาก็เริ่มมี งานที่เขียนบทสรุปบ้างหรือว่า magazine ที่เป็นรายเดือนรายปักอะไรของเขานะครับเขาก็มีทำอย่างอื่นด้วยทีนี้พอเขาจะมาทำ Special T ที่รวมสูตรเขาก็เลยกลายเป็นว่า เมื่อไหร่ว่างก็ทำนะครับถ้าตอนไหนไม่พร้อมก็ไม่ทำนะครับแต่ทีนี้เล่มสี่เขาก็ออกมาในช่วงที่ Street Fighter โด่งดังมากๆเลยแน่นอนนะครับว่าหนังสือเกมมันก็เลยเข้าถึงอีกจุดหนึ่งแล้วก็คือสูตรกดมือที่ใช้ท่าไม้ตายเพราะว่า Street Fighter เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ทำให้หลังจากนั้นนะครับเกมหลายๆเกมก็เข้าสู่แนว Fighting กันนะครับการกดมือแบบปล่อยท่าต่างๆนะครับก็เริ่มเข้ามา ปัญหาที่น่าสนใจคือถ้าเป็นยุคนี้เวลาเราอยากจะดูท่า combo เจ๋งๆเราก็กด YouTube เปิดดูแต่ว่าในยุคนั้นนะครับสังเกตว่าถึงแม้เราจะรู้สูตรรู้อะไรแล้วแต่จังหวะในการเล่นมันไม่ได้หมายความว่าเราจะกดแล้วมันจะเป๊ะทุกๆอย่างเหมือนกับที่หนังสือบอกนะครับเพราะมันก็เลยกลายเป็นว่าเวลาเราจะเล่นเกมในยุคนั้นนะครับนอกจากจะต้องดูแล้วว่าเอ๊ะมันจะใช้ท่าอะไรแล้วเราก็ไปนั่งนึกนั่งจินตนาการเอาเองแล้วจนกระทั่งเราได้จอยมาแล้วเราก็กดนะครับ อันนี้ขนาดฉากจบนะครับฉากจบของเกมทีมงานก็ยังเขียนอธิบายเป็นตัวหนังสือให้ที่เจ๋งสุดเลยคือซันกิฟเล่นไม่จบนะครับก็เขียนบอกว่าเคยได้ยินมาว่าฉากจบเป็นอย่างไรนะครับทีมงานเขาก็ตรงไปตรงมานะครับผมเวลาเรามาอ่านถึงยุคนี้เราก็รู้สึกเออเขาคุยกันเองเหมือนเพื่อนคุยกันในร้านเกมหรืออะไรนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นบทสรุป Dragon Quest นะครับที่ทีมงานเขาทำ หลังจากนี้นะครับยุคสมัยของเกมมันก็เปลี่ยนไป Special T มันก็เปลี่ยนไปนะครับเพราะว่าดั้งเดิมเลยคือมันเป็นสูตรที่รวมพวก password สูตรกดมือต่างๆแต่พอยุคสมัยมันเปลี่ยนกลายเป็นหัวโปรเริ่มเข้ามา เริ่มมีสูตรที่ไปแก้โค้ดกันใน Goldfinger นะครับสังเกตว่าพอเป็นแบบนี้ปุ๊บข้อดีก็เลยกลายเป็นว่า เด็กไทยนะครับก็เข้าถึงเกมได้ง่ายขึ้นเพราะว่ามันมีหัวโปรเข้ามา แต่ว่ามันก็เจอปัญหาก็คือ ในส่วนของหนังสือเกม สังเกตว่ารูปแบบเขาก็ต้องเปลี่ยนไปละเพราะว่าไอ้ครั้นจะเอาสูตรต่างๆเดี๋ยวนี้มันก็มีตลับเซฟมีอะไรแล้วมันก็เลยไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องเปิดดูแบบเมื่อก่อนละ มันก็เลยกลายเป็นว่าการนำเสนอก็เริ่มเข้าสู่รูปแบบที่ว่ากลายเป็นบทสรุปเป็นเกมๆไปหรือว่าการเขียนเนื้อเรื่องว่า แต่ละเกมมันมีทริคอะไร มันมีวิธีอะไรในการที่จะผ่านฉาก หรือว่าจะมีสูตรในการเล่นอย่างไร สังเกตว่ามันจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมมากกว่าจะเป็นตัว password หรือว่าเป็นการกดปุ่มด้วยมือ ทีนี้พอเข้าสู่ยุค ซี ดี รอม สังเกตว่า ซี ดี รอม ในยุคนั้นก็จะมี สาม ดี โอ มี Sega Saturn แล้วก็ PlayStation แล้วก็สุดท้ายเราก็เข้าถึง PlayStation ได้ง่ายกว่าทุกๆตัว แล้ว PlayStation ก็เข้ามา ภาพต่างๆมันก็เลยเปลี่ยนไป หนังสือเกมมันก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับเพราะเนี่ยครับผมพอเราได้หยิบมันมาดูเราก็ได้เห็นวิวัฒนาการของวงการเกม วิวัฒนาการของหนังสือเกมในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นรวมถึงหนังสือลายที่คนชอบแล้วก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็มาทำโดยที่ไม่รู้ว่ามันจะออกเมื่อไหร่ ก็อยากจะออกมาแล้วก็ซื้อนะครับ แต่ว่ามันก็กลายเป็นว่าอีกมุมมองหนึ่งที่พอเรามาดูทุกวันนี้มันก็น่าคิดถึงนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆมีประสบการณ์อะไรก็มาเล่าให้ฟังกันนะครับผมนะ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ